นมแม่จะหมดประโยชน์เมื่อไหร่ จะต้องบอกเลยว่า นมแม่ไม่เคยหมดประโยชน์ นมแม่มีประโยชน์ตั้งแต่หยดแรกที่หยดออกมาจากเต้านม ใน first impression แรกที่เธอรู้สึกว่ามีน้ำนมไหลออกมาจากเต้า ในวันนั้นนมได้ทำหน้าที่มีประโยชน์ให้เธอเรียบร้อยแล้ว และมีประโยชน์ทุกคืนวัน นมแม่ของเธอไม่เคยมีวันหมดประโยชน์นะคะเนาะแต่ขณะเดียวกันคุณแม่เองก็จะต้องรู้ด้วยว่า ลูกในแต่ละวัยจะต้องมีการกินอะไรเพิ่มเสริมเติมด้วย ยกตัวอย่างเช่น ทารกจนถึง 6 เดือนต้องการนมแม่เพียงอย่างเดียว นมแม่อย่างเดียวเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของเขาพอ 6 เดือน ลูกต้องโต ลูกเลยจำเป็นที่จะต้องกินอาหารเสริมตามวัย เพื่อส่งเสริมให้การเจริญเติบโตของลูกเหมาะสมตามวัยที่ควรที่จะเป็น พอ 1 ปี นมเป็นสิ่งเสริม ข้าวเป็นสิ่งหลัก เมื่อเราค่ะรู้จุดโฟกัสแล้วว่าโอเคนะคะเนาะ1 ปีข้าว3มื้อต่างหากเล่าที่เป็นสิ่งหลักทำให้ลูกเจริญเติบโต นมเป็นสิ่งที่เสริมเข้ามา เพื่อให้ลูกของเราได้รับสารอาหารได้สารบำรุงสมองได้สารภูมิคุ้มกันนะคะเนาะได้แคลเซียมได้โปรตีนจากนม แต่ขอให้รู้ว่า 1 ปีขึ้นไป นมเป็นสิ่งที่เสริม 1 ปีลูกไม่ได้ต้องการปริมาณนมมากมาย เพราะนมคือสิ่งที่เสริมนมคือสิ่งที่เสริมใน 1 ปีลูกต้องการนมนะคะเนาะ16 ออนขี้เหร่สุด มากสุดไม่เกิน 24 ออนต่อวัน หรือถ้าสมมุติว่ากินนมกล่องก็จะกิน 1 กล่องสูงสุดถึง 3 กล่องแค่นั้นพอ ต้องเก็บท้องไว้ให้ลูกกินข้าว 3 มื้อด้วย โอเคไหมถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็ต้องโอเค get ละ get ละนะคะเนาะทีนี้ ตอนนี้น้อง1ขวบเต้าล้วนบางคนแนะนำให้ไป UHT ได้แล้วนะคะ ทุกวันนี้น้องจุบเต้ากลางวัน2รอบกับกลางคืนยังตื่นมาจุบไม่รู้ว่านมจะพอไหมแต่สามีอยากให้เต้าล้วนไปเรื่อยดีแล้ว สามีเธอคือต้องขึ้นหิ้งเอาไว้กราบไหว้เลยนะ ฉันพูดเลยนะคะเนาะจริงๆจะต้องบอกเลยว่านมแม่ไม่เคยหมดประโยชน์ อันนี้พูดแล้วนะ นมแม่จะหมดประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณแม่ค่ะ สิ้นชีวิตที่นี้หลังจากที่1ปีไปแล้ว เมื่อคุณแม่รู้ว่าข้าว3มื้อเป็นอาหารหลัก นมเป็นสิ่งที่เสริม ถ้าคุณแม่มีนมในเต้า เราจะประเมินดูว่าและถ้าสมมติว่าน้ำนมของคุณแม่ค่ะ ยังมีมากพอนะคะในความที่มีมากพอก็คือว่าลูกดูดได้เลยเช้ากลางวัน เวลาที่1ปีจะมาดูดพร่ำเพรื่อเหมือนทารกจนถึง1ปีไม่ได้นะ1ปีแล้วเนี่ยน้องค่ะจะต้องมีการส่งเสริมพัฒนาการตามวัยยังคงดูดนมจากเต้าได้ แต่จะต้องมีการที่จัดเวลาให้เหมาะสม ให้ลูกรู้ว่าอ๋อฉันจะกินข้าวเสร็จถึงได้กินนมเต้ามื้อเช้า ฉันกินข้าวเที่ยงเสร็จฉันถึงจะได้กินนมเต้ามื้อเที่ยง ฉันกินข้าวเย็นเสร็จฉันถึงจะได้กินนมเต้ามื้อเย็น และฉันจะได้กินนมเต้าตอนก่อนนอน fix เวลาแบบนี้ เพื่อให้ลูกไม่ได้กินพร่ำเพรื่อจนไม่ยอมกินข้าวโอเคไหมคะ ทีนี้ถามว่าถ้านมแม่ยังมีมากพอ ไม่ต้องเสริมนมอื่นเลย หมายถึงว่าถ้าคุณแม่ค่ะยังมีความรู้สึกว่าลูกก็กินนมและได้รับปริมาณน้ำนมที่มากพอน้ำหนักตัวลูกขึ้นดีร่าเริงสดชื่นแจ่มใสฉี่เกินกว่า6ครั้งขึ้นไปเหลืองใสดี ถ้าในกรณีแบบนี้บ่งบอกว่านมแม่พออย่าลืมข้าว3มื้อคืออาหารหลักด้วยนะคีย์นี้สำคัญที่สุดอย่าลืมสิ่งนี้นมไม่ใช่สรณะ1ปีนมไม่ใช่สรณะ1ปีคือข้าว3มื้อคืออาหารหลักนมเป็นสิ่งที่เสริมถ้ายังมีน้ำนมมากพอและตัวเองก็กินบำรุงน้ำนมมาโดยตลอดไม่ต้องเสริมนมกล่องให้ลูกกินเลยก็ยังได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่มีความรู้สึกว่านมของเราเริ่มลดน้อยลงหรือเราค่ะรู้สึกว่าลูกอาจจะกินนมแม่ไม่เพียงพอเราสามารถเสริมนมกล่อง UHT นะคะให้ลูกกินได้แต่นมแม่ยังให้คงกินเหมือนเดิมนะนมแม่มีประโยชน์ทุกหยดถ้าแม่ยังไม่ตายนมแม่ก็ยังคงมีประโยชน์เข้าใจปะเพราะฉะนั้นนมแม่ไม่มี limit องค์การอนามัยโลกบอกว่าให้กินได้เลยจนถึง2ปีหรือนานกว่านั้นคำว่านานกว่านั้นก็คือว่าใช้ความรู้สึกที่มีความสุขของเรามาตัดสินถ้าสมมุติว่าเรายังคงมีความสุขในการที่จะให้นมลูกและลูกก็ยัง enjoy กับการที่จะดูดเต้านมของคุณแม่ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยคือการที่จะเลิกให้นมค่ะมันคือเรื่องของคนสองคนแค่เธอกับฉันคนอื่นไม่เกี่ยวเข้าใจป่ะก็คือว่าเป็นเรื่องของแม่กับเป็นเรื่องของลูกคนสองคนเท่านั้นถ้าลูกยังมีความสุขแม่มีความสุขนะคะแม่ก็ให้นมลูกแม่ต่อไปเลยไม่มีใครว่าอะไรคุณแม่เลยเพราะนะคะนมแม่มีประโยชน์ตั้งแต่หยดแรกยันหยดสุดท้ายแต่ต้องรู้ว่าลูกที่ช่วงวัยใดต้องอาหารตัวไหนเป็นหลักและอะไรเป็นสิ่งที่เสริมหาก1ปียังมีนมแม่มากพอก็ให้ลูกกินนมแม่กับข้าว3มื้อแต่เมื่อไหร่ที่นมแม่เริ่มลดน้อยลงไม่ต้องยุติการให้นมถ้าเรายัง enjoy ในการที่จะให้นมลูกอยู่แต่ถ้าเรารู้สึกว่านมของเราลดน้อยลงด้วยความรู้สึกของเราเราเสริมให้น้องกินนมกล่อง UHT นม Pasteur Rice ได้วันละประมาณ1กล่องแต่ไม่เกิน3กล่องต่อวันอย่าลืมข้าว3มื้อด้วยนะโอเคไหมก็